อะฮัมอะฮัมทดสอบทุกคนได้ยินชัดไหมคะ ตอนนี้อันเนี้ยกำลังจะมาช่วยบุคคลสำคัญคนหนึ่งนั่นก็คือคุณไซเรนเฮดนั่นเอง อันนี้พบว่าเขา นอนสลบอยู่ตรงนี้ฮะอะไรนะคะ คุณโดนรังแกเหรอ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวอันนี้จะช่วยเองค่ะ จากที่อันนี้ได้ยินคุณไซเรนเฮดพูดในจิตใต้สำนึกอันนี้ก็รู้ทันทีเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่นี่ โอเคกล้องติดนะ เดี๋ยวอันนี้จะไปตามหาคนที่มันทำร้ายคุณไซเรนเฮดเองค่ะ โอ้นั่นไง มีพลังงานบางอย่าง โอ้แย่แล้วอะ อย่านะคะอย่า แม่จ๋า อันนี้ยังไม่ตายค่ะทุกคนอันนี้ยังหายใจอยู่โอ้แต่เรือนี้ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยค่ะช่วยอันนี้ด้วย เอ๊ะนั่นมัน คุณเฮจราจรนี่นา
มาเลยเดี๋ยวฉันช่วยเอง ขึ้นมาเลยไอ้หนู
ทำไมเสียงของคุณเปลี่ยนไป
เพราะว่าฉันน่ะนะกลายเป็นคนดี
คุณหลอกหนู
<laughs> อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ยมานี่ก่อนสิจ้าแม่หนู
นิสัยไม่ดีรังแกเด็กไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเจช่วยเองจ้า
3, 2, 1, go!
ได้ข่าวว่าเธอคือคุณแม่ขายาวอยากจะเจอมาตั้งนานแล้ว <laughs> คิดรู้ว่าจะสู้ฉันได้นะแม่สาวน้อย
และเธอคิดเหรอว่าฉันมีตัวเดียวจัดการมาเลย <laughs> งานนี้ พวกเราจะไม่ยอมแพ้หรอกนะจะบอกให้ <laughs> สู้มัน
3, 2, 1, go!
แม่คะหนูว่าเราสู้ไม่ไหว แม่คะ อย่าไปยอมมันลูกกัดขามันแม่คะหนูกัดขามันไม่ ค่ะมันเหนียว ตายแล้วลูกแม่คิดว่าเรารีบเพ่นกันก่อนดีกว่า
จะไปไหนล่ะก็มานี่ก่อน
รีบวิ่งแล้วลูกอย่าไปสู้มัน แม่จ๋า มันพ่นอะไรออกมาไม่รู้ หนีแล้วลูกหนี ส่วนเธอไปกับฉันนะจ๊ะรับรองเลยว่าเธออยู่กับฉันแล้วเธอจะปลอดภัยจ้ะ อันเนี้ยจะปลอดภัยจริงๆหรอ โอ้ยพูดมากน่ารำคาญบอกให้มากับฉันไง ช่วยด้วย
นี่มันอาหารของฉัน
คุณไซเรนเฮดบิ๊กบูม
สวยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยอันนี้ของเรากำลังแย่แล้ว
อันนี้ต้องรีบหนี วิ่งอะไรเนี่ยทำไมการ์ตูนแคทถึงมีกล้ามาก
เฮ้ยอย่าออกไปจากเขตนี้มันอันตราย ไอตัวแดงมันอยู่ตรงนั้น
ตัวแดงช่วยด้วย ฉันไม่ได้ชื่อตัวแดงนะจ๊ะ และเธอชื่ออะไรอ่ะฉันไม่อยากรู้จักเธอ เมียวเมียวเมียว
นายจะบอกว่า นายคิดออกแล้วเหรอว่านายตายได้ยังไง ก็ใช่นะสิ ฉันรู้แล้ว รู้ได้ไงอ่ะ ฉันรู้แล้วว่านายคือคนฆ่าฉัน เฮ้ยใครบอกนายฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่เชื่อ ฉันอุตส่าห์ปิดมันตั้งนานนะนายรู้ได้ยังไงอ่ะเพื่อน โอ้ย นี่มันการ์ตูนด็อกเวอร์ชันไหนเนี่ยทุกคนคือพี่ไม่ได้เล่นมานานมากๆเลยนะคะพอมาดูอัปเดตอีกทีเนี่ยก็พบว่าการ์ตูนด็อกของเราสามารถที่จะ ปล่อยหมาออกมาได้เต็มขนาดนี้ ไซเรนเฮดถึงกับสลบกันเลยทีเดียวเชียว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ขอบคุณมากนะเพื่อนนายทำได้ดีมากเลย
เห็นไหมฉันบอกแล้วอ้วนด็อกเป็นคนทำทุกอย่าง
ฉันเชื่อนายแล้ว เราต้องจัดการด็อก คิดจะจัดการก็เข้ามาเลย โอ้โหการ์ตูนด็อกตัวนี้คือเจ๋งมากทุกคนดู ไม่มีใครสามารถสู้มันได้เลยเพราะว่ามันปล่อยตัวเร็วมาเต็มไปหมด ฉันว่าเราควรอยู่เท่านี้นะเพื่อน มันสูญเสียไปเยอะเกินไปแล้วอ่ะ ไม่ฉันไม่มีวันหยุดหรอก ถ้าอยากหยุดก็มาหยุดฉันเองสิ <laughs> โอ้โหขนาดพวกเดียวกันมันยังกำจัดเลยทุกคนแล้วจะปล่อยหมาออกมาทำไมเยอะแยะขนาดนี้ล่ะคะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พวกเราทนดูมานานแล้ว และพวกเราคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องกำจัดมันใช่ไหมเพื่อน จริงๆฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนายดูฟันของฉันสิเพื่อนยังไม่ทันงอกเลยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะฉันหิวแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะ
เอาละนะเอาละนะพร้อมยังเพื่อนพร้อมยัง
พร้อมก็ได้เฮ้ยเข้ามาสิครับผมไม่กลัวคุณหรอก โอ้โห ดู ไอตัวใหญ่นั้นทำไมมันถึงได้ กำจัดเพื่อนตัวเองแบบนั้นล่ะเฮ้ย
เอ้ยมันอยู่นั่น เพื่อน ฉันเพื่อนนายนะ นาย อะอะไรนะ เพื่อน
โอ้โหทุกคน ทำไมเรนโบว์ของเราถึงหน้าตาแปลกประหลาดแบบนี้แล้วที่สำคัญกำจัดเพื่อนตัวเองก่อนที่จะมากำจัดการ์ตูนด็อกด้วย
อะไรกัดขา พวกแกมันกระจอก ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะกระจอกในขนาดนี้
อย่าให้มันมาดูถูกเรา พวกเราสุนัข พวกเรา คืออาเกล่าเราต้องทำดีที่สุด
มันคนละเรื่องละเพื่อน ชูมันชูมันไอตัวนั้นมันตายแน่นะมาตรงนี้
อะไรเนี่ยโอ้ยคันขา โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเยอะไปแล้วโอ้แม่เจ้ามดอะไรเยอะขนาดนี้
เฮ้ยพวกเราไม่ใช่มดพวกเราคือหมา
โอ้